สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนอยู่กับผมนะ บาสเดินป่าพาหลอน ก็วันนี้พี่ๆเพื่อนเจ้าแม่ตะเคียนซึ่ง แกมาหาผมถึงบ้านเลยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าแกมาทำอะไรนะพี่ๆเพื่อน ซึ่งผมก็จะลงไปดูนะ ซึ่งแกตอนนี้อยู่ นู่นนะบ้านล่างตรงนู้นนะพี่ๆเพื่อน แล้วก็ <coughs> ผมก็จะ ให้ท่านทำวิธีเรื่อง ดูกุมารทั้งสององค์ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรเป็นยังไง ก็ก่อนที่จะไปผมต้องขอแล้ว1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปพี่ๆเพื่อนก็ผมได้ลงคลิปที่ขอหวยไปแล้วนะพี่ๆเพื่อนใครถูกบ้างใครโดนกินบ้างคอมเมนต์กันมาหรือใครไม่ถูกก็คอมเมนต์กันมานะพี่ๆเพื่อน ก็ที่ใครไม่ถูกก็ผม เสียใจด้วยนะครับก็โอเคก่อนที่จะไป ก็ตอนนี้ก็ดึกละไปก่อนดีกว่าเพราะมันก็หนาวแล้วไปครับพี่ๆเพื่อน ก็ขอโทษด้วยนะพี่ๆเพื่อนที่กล้องแบบมัน เบลอๆ มันชอบฟกไอ้ตรงนี้ก็อาจจะเป็นที่พวกผมได้ขายของนะพี่ๆเพื่อนเนี่ย ก็จะเป็นข้าวโพดย่างนะครับพี่ๆเพื่อนซึ่งได้ขายตอนปีใหม่นะเนี่ย ไป เจ้าแม่ครับ
เจ้ามากับใคร
เบอร์เมอร์เน ลูเชบ ปูเซอร์เลยยิงเมื่อรูเปอร์นะเบอร์เมอร์รูอายุแหละ
เจ้ามากับใคร
อะไรนะครับ
เจ้ามากับใคร
เมื่ อรูชะมึงชะมึงอ่ะแป๊บนึงครับท่านผมขอกวาดบ้านก่อน โอลูไกพ่องละเบอร์เกทองละยีโอลูละครับ
เจ้ามากับใคร
ผมมาคนเดียวครับท่าน เพียงนีเยมินีละครับเนโล เซอร์เพียงเกทองนะ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผมขออนุญาตกวาดบ้านก่อนคือไม่ได้ขึ้นมา ตรงนี้นานแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะ เมื่อรูชะมึงนะ เมื่อรูอายุอะไร โอเคเสร็จเรียบร้อย ผมขออนุญาตเข้าไปกราบไหว้ท่านก่อนนะ เนี่ย ถ้าผมทำอย่างเงี้ยก็คือกล้องมันจะไม่ค่อยชัด ครับท่าน ท่านมีท่านครับก็ท่านมาหาผมเพราะเรื่องกุมารใช่ไหมครับ
ใช่
ก็กุมารนะครับท่านมันได้เกิดทะเลาะกันครับแล้วก็ทีนี้ทะเลาะกันเรื่องสาเหตุอะไรผมก็ไม่ทราบแล้วทีนี้น้องกุมารทั้งสององค์ทะเลาะกันจนแยกทางกันครับท่าน ท่านพอจะให้น้องกลับมาคืนดีกันแล้วก็ ให้น้อง มารักกันเหมือนเดิมได้ไหมครับท่าน
ได้
เดี๋ยวท่านนั่งทำวิธีเลยนะครับ ทีนี้ผมก็ได้บอกท่านเหตุการณ์หมดแล้วนะพี่ๆเพื่อน ท่านเป็นไรวะพี่ๆเพื่อน นี่เยมินีนะยังมาโหลดด้วย ขออนุญาตขยับขาตั้งกล้องนะพี่ๆเพื่อน โอเคนะครับ โกเซีย
มานี่สิลูก
กด
ลูกกุมาร
เพียงเดิมมิเซอรี่อะ
นั่งตรงนี้เลย ลูกเป็นไรถึงทะเลาะกัน ทำไมสู้กินยังไง
เมื่อรู้ชะมึงอ่ะ
เป็นไรถึงทะเลาะกัน ของเล่น
ใครได้โดซ่านะ
เพราะวันนี้นักเรียนที่นี่ แม่จะมา เรียกพวกเจ้าขอคนดีตอนงาน
ถ้าได้ยินเสียงเพลงนะพี่วินเพื่อนก็คือรีสอร์ทตรงนู้นพี่วินเพื่อน นู้นอะ เขาได้ฉลองกันนะพี่วินเพื่อนได้ฉลองแบบลูกน้องอย่างเงี้ยพี่วินเพื่อน ตอนนี้ก็กุมารกับเจ้าแม่ตะเคียนก็ได้นั่งพูดคุยกันนะพี่วินเพื่อน ไม่รู้ว่าพูดคุยอะไรกันนะผมก็ไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่ด้วยนะไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่าเพราะเขาเปิดเพลงก็ เสียงดังด้วยเพลงก็เพิ่งจะเงียบไปเมื่อกี้แป๊บเดียวโหพูดทันใดก็เสียงเพลง โอเคครับพี่บินเพื่อนผมก็ได้ ไปหาเจ้าแม่ตะเคียน แล้วก็เขาก็ได้นั่งพูดคุยกับน้องกุมาร นะพี่บินเพื่อนก็ไม่รู้ว่าพูดคุยอะไรกัน ก็คือตอนนี้เสียงเพลงนี่ ดังมาก คือร้องจนแบบ น่ารำคาญนะพี่บินเพื่อนครับ ก็โอเคนะพี่บินเพื่อนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะ ก็ผมว่าเจ้าแม่ตะเคียนก็คงน่าจะหลับไม่หลับนะพี่ๆเพื่อนพอได้ยินเสียงเพลงนะพี่ๆเพื่อนโห ก็โอเคไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับพี่ๆเพื่อน